สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวง ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกร ไตรมาสแรกของปีนี้คืออะไรนะคะ 3 เดือนแรกนี้ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรบ้างนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่มังกรได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คือชาวราศีมังกรตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ วันนี้เลือกใช้ไพ่ Song of Cloud Tarot นะคะ ไพ่นี้แบบโรแมนติกมากเลย คล้ายๆซีรีส์จีนนะคะ สวยงาม เปิดไพ่ร่วมกับการอ่านดวงดาว เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ดูสิคะพี่ๆเพื่อนๆลวดลายหลังไพ่อู้วิ่งวับด้วยลายเส้นสีทอง อธิษฐานเปิดไพ่กันค่ะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับชาวลัคนาราศีมังกร ในไตรมาสแรกของปีพุทธศักราช 2569 นี้คืออะไรคะ ใบแรก Page of Wands ความมีชีวิตชีวา ความกระตือรือร้น ความง่ายขึ้นแน่นอนเลย ชีวิตจะเหมือนกับ สดใสขึ้นนะคะ สว่างไสวขึ้น รู้สึกว่าชีวิตราบรื่นขึ้นนะคะ หรือทำอะไรเห็นผลลัพธ์ได้ดีขึ้น รวย ร่ำรวย 10 เหรียญ 10 เหรียญ เหรียญเต็มที่เลยนะคะ พลังงานการเงินค่ะ นี่คือแบบ เปลี่ยนฐานะค่ะ เปลี่ยนฐานะค่ะ เงินดี อนาคตจับต้องได้ เงินจะมีเงินตั้งตัวได้ จะตั้งตัวได้ในเรื่องของฐานะทางการเงิน จะมั่นคงนะคะ ชีวิตจะรู้สึกแบบหาเงินง่ายอะ เงินหาง่ายอะนะคะ รายได้ดีนะคะ โอกาสทางการเงินเข้ามาทุกทิศทางนะคะ เป็นคนที่เหมือนโชคชะตาเอ็นดู ฟ้าดินเอ็นดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดู ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฐานะเปลี่ยนของแท้ ปฏิรูปชีวิตทางด้านการเงินรวยแบบยืนระยะนะคะ Ten of Pentacles การฝึกฝนในความอดทน <laughs> ช่วงที่ผ่านมาส่งผลลัพธ์แล้วนะคะ จากนี้ไปเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลลัพธ์นะคะ Ten of Pentacles อุ๊ย ราชาถือเหรียญจริงแท้แน่นอน ราชาแห่งเงิน ไพ่เศรษฐีมีทรัพย์ขึ้นมานะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องของความมั่นคงนะคะ การงานที่พาให้รุ่งเรือง หรือว่าโอกาสในการเริ่มต้นเข้าสู่กิจการ เจ้าของกิจการ การมีรายได้เป็นของตัวเอง การควบคุมอะไรของตัวเอง ทำยิ่งทำยิ่งได้มากนะคะ บางท่านก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองในช่วง 3 เดือนแรกนี้ หรือใครที่เริ่มทำงานที่เป็นทางเสริมของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้มีแค่งานประจำอย่างเดียว งานเสริมจะแบบ พาให้คุณมีโชคทางการเงินเหนือกว่างานประจำซะอีกแต่เงินจากงานประจำก็มีมาเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางท่านอุ๊ยแต่ว่างานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากค่ะ พระอังคารกุมลัคน์เป็นมหาอุดนะคะ ดาวโชคลาภกุมลัคน์เป็นมหาอุดนะคะ และเป็นดาวพันธุด้วยชีวิตจะมั่นคงขึ้น แต่งานก็มาด้วยนะคะ งานเยอะ งานทั้งงานราษฎร์งานหลวง <laughs> ทั้งงานเสริม ทั้งงานหลักนะคะ งานเยอะมากเลยแหละ แต่ว่า ไม่มีอะไร ที่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรที่ทำไปแล้วแบบสูญเปล่าอย่างแน่นอน สู้เลยนะคะ แต่รู้สึกว่าชาวมังกรจะไม่ใช่คนที่เหนื่อย แบบชีวิตหม่นหมองนะคะ เพราะว่าความสดใสเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม Page of Wands Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้ามาตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ เป็นคนที่ต่อให้มีอะไรให้ทำเยอะแยะก็มีรอยยิ้มก็มีเสียงหัวเราะนะคะ แต่งานเยอะแน่นะคะ แต่ทำได้สบายเป็น The แบกที่แบกได้แบบชิลนะคะ แบกได้สบาย 8 เหรียญ 8 เหรียญก็แปลว่าความเชี่ยวชาญอีกแล้ว 8 เหรียญคือความ professional ความเชี่ยวชาญนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่ สุดท้ายแล้วใครๆก็ต้อง ยึดคุณเป็นเสาหลัก ถ้าทำงานประจำ ใครที่ทำตัวหวือหวาก่อนหน้านี้ และได้รับผลงานไป ได้เป็นลูกรักของสังคมการงานไป ใครๆก็ให้ความสำคัญ พอเอาเข้าจริงก็พึ่งพาไม่ได้ ทุกๆคนก็กลับมามองเห็นความเป็นจริงว่า คนที่หน่วยงาน คนที่ส่วนรวมได้พึ่งพามากที่สุด และทำอะไรออกมาได้เป็นประโยชน์อย่างจับต้องได้คือชาวมังกร เอฟคิดว่านี่แหละคือ การถูกมองเห็นคุณค่า แต่ ดวงชะตานั้น การถูกมองเห็นคุณค่าไม่ใช่ว่าจะ ถูกมองเห็นคุณค่าแบบที่ เขาจะแค่ชื่นชม แต่เขาจะอยากพึ่งพิงหรืองานจะมานะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบใหญ่ๆจะมานะคะ จะถูกมอบหมายงานที่คนอื่นทำไม่ได้ มาให้ทำ แต่ก็จะทำได้ดีอย่างยิ่งนะคะ เก็บผลจริงในเรื่องของความสำเร็จแน่นอน ถ้วยรางวัลจะมา คำสรรเสริญจะมาการประกาศ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการถูกโปรโมทหรือว่าขั้นพิเศษจะมาไม่มีใครทำแทนคุณได้ ในแบบ งานบางสิ่งอะนะคะไม่ใช่งานบางสิ่งหรอกหลายๆสิ่งนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ใครๆก็เรียกหาใครๆก็ให้คุณค่าและความสำคัญเป็นเสาหลักของระบบที่ตัวเองอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่ากิจการส่วนตัวหรืองานอิสระนะคะอุ๊ยสวยจังเลยไพ่พิเศษค่ะ Buddha Light แสงแห่งพระพุทธองค์นะคะดูสิคะพี่ๆเพื่อนๆ พลังงานดีมากเลยแสงแห่งปัญญาญาณเป็นบุคคลที่ เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตนะคะ <laughs> เป็นผู้ที่ เรียกว่าอาจจะเจอมาสารพัดน่ะ เจอบทเรียนเจอ ประสบการณ์จนทำให้ คุณจะเป็นคนที่ได้ ความเป็นสิริมงคล ของชีวิต เรียกว่าอริยทรัพย์อย่างนั้นด้วยนะคะที่ ต่อให้จะเป็นคนที่ popular มากๆตอนนี้ชาวมังกรจะเป็นคนที่ใครๆก็วิ่งเข้าหา นะคะความสำคัญมาอยู่ที่ตัวคุณคำชื่นชมรางวัลจะไหลมาเข้าทางคุณแต่คุณจะเป็นคนที่ ไม่ยึดติด เพราะว่าแต่ละคนได้แสดงให้คุณเห็นแล้วว่า แบบด้านมืดของแต่ละคนนั้นเป็นยังไง ต่อให้ทุกวันนี้ คนจะวิ่งเข้าหาคุณก็จะมีขอบเขตและอยู่ในระยะที่อ้อเขาชม ขอบคุณเขาอ้อเขาตำหนิ ก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้าว่าทำไมเขาตำหนิเหมือนรู้กฎเกณฑ์ ของสังคมไปแล้วเพราะฉะนั้น ยามที่ตัวเองได้รางวัลเริ่มรุ่งเรืองเก็บเกี่ยวทรัพย์ ตนก็ยังชอบอยู่ที่จะทำงานและถ้ามีโอกาสเข้ามาก็จะไม่ปล่อยปละละเลยโอกาสว่าอุ๊ยเงินเข้ามามากไม่ขยันไม่ภาคเพียรแต่ยิ่งมองเห็นความเป็นจริงว่าถ้าตอนนี้โอกาสดีๆเข้ามาก็แบบอ้าวทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะจะเป็นคนที่ไม่ประมาทเลยนี่คือสัญลักษณ์ของชาวมังกรที่เหมือนตื่นรู้ มีพลังงานที่ ยิ่งตัวเองจะดวงเปลี่ยนฐานะยิ่งเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ยิ่งเป็นคนที่แบบต่อให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่แบบลักษณะภายใน ทางจิตใจนะคะเหมือนคนผ่านร้อนผ่านหนาวได้ เป็นร้อยปี <laughs> เข้าใจเลยว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลงและตอนนี้ถึงแม้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนเข้าสู่ช่วงที่ได้เก็บเกี่ยวรางวัลสักทีแต่ก็จะไม่ประมาทเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามาก็แบบ ทุ่มเททำนะคะแล้วก็ทำอย่างไม่หม่นหมองด้วยนะคะ ทำให้ดีที่สุดประมาณนั้นนะคะ พากเพียร อัศวินถือไม้เท้ามาอีกแล้ว เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาต่อเนื่องกันเลยนะคะ คือความมีพลังนะคะกำลังวังชา ไพ่ The Magician ค่ะ เฉลียวฉลาดดู นักพรตเต๋า <laughs> เฉลียวฉลาดนะคะ นี่สมดุลหยินหยาง ปฏิภาณไหวพริบมาเต็ม โอ้ สี่ไม้เท้า ความรักมาอีกแล้ว ยังไม่ได้พูดถึงความรักเลย ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักก็คือ คุณจะเจอความรักที่ทำให้ชีวิตของคุณนิ่งขึ้นใจของคุณสบาย ใจของคุณร่มเย็น คุณที่ชาวมังกรถ้าหากโสดอยู่ ชาวมังกรจะเจอกับความรักที่เขาทำให้คุณไม่ต้องแบบตะลีตะเหลือกทำอะไรก็สุขใจและอบอุ่นในความรักน่ะนะคะ คุณจะเจอคนที่เป็นเหมือนบ้านสี่ไม้เท้าและ10เหรียญบ้านนะคะ คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้อยู่บ้านและเป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกมากเลยนะคะ แต่เป็นความรักที่ทำให้ใจของคุณน่ะสงบนิ่งอ่ะ ไม่ชอบประชดประชันกัน ไม่ชอบหาเรื่องหาราวกัน ไม่ชอบเปรียบเทียบ คุณกับให้แบบให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรมากกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะ ให้แบบคนรักต้องพอใจไม่แค่เป็นคุณคนรักก็พอใจสบายใจที่จะอยู่ข้างๆนะคะ ให้เขาได้ดูแลคุณ ให้เขาได้รักคุณ ให้เขาได้อยู่ใกล้ๆคุณ แค่เป็นคุณเขาก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรอาจจะเป็นคนคนนี้ที่เจอเธอที่เป็นบ้านร่มเย็นของหัวใจ และคุณรู้สึกว่าคุณรักเธอที่เป็นเธอ เธอรักคุณที่เป็นคุณ ต่อให้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล หัวใจของคุณก็แบบสงบนิ่งอะนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบจืดจาง ห่างเหินกันนะคะ รักแบบใจใกล้ใจต่อให้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ หรือบางท่านจะแปลว่าจะมีข่าวดีถ้าใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วยังไม่ได้แต่งงาน น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานนะคะ น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการหาฤกษ์หายามสำหรับการมั่นหมายแต่งงาน ครองคู่สร้างรังรักร่วมกัน หรือมีข่าวดีในการทำกิจการงานใดร่วมกันก็ตามนะคะ แล้วแบบปังรุ่งรายได้ขยับขยายเก็บสะสมทรัพย์ใหญ่ร่วมกันได้ 10เหรียญ 4ไม้เท้านะคะ ผู้ใดที่มีความสัมพันธ์แบบคุยๆยังไม่ได้ชัดเจน มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนสถานะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วคุณก็นั่นแหละความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีก็คือลักษณะเดียวกันคือความรักที่ทำให้ใจร่มเย็นนะคะ พอคุณเจอความรักนี้แล้ว คุณจะไม่ใช่คนที่ต้องเจอความรักมาเขาเรียกว่าอะไรปั่นหัวอะไรอีกเลยถาวรนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีความรักนี้อยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วความรักนี้แหละเป็นที่พึ่งทางใจของกันและกัน คุณเป็นที่พึ่งทางใจของเขา เขาเป็นที่พึ่งทางใจของคุณ และจะได้อยู่ด้วยกัน มีเกณฑ์ว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ โอ้ ทีนี้ไพ่ The Tower ขึ้นมาค่ะ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ครั้งใหญ่ที่สุดเลยแหละ สี่ดาบ อะไรกัน The Tower แล้วก็สี่ดาบ 6 ไม้เท้า ความสำเร็จนะคะ 6 ไม้เท้า แล้วก็ 3 ไม้เท้าการเดินทาง โอ้ The Fool ค่ะ หมายไปในทางเดียวกันว่าการเปลี่ยนแปลง ที่คุณเหมือนกับ หลุดออกจากกรรมที่เข้ามาปั่นป่วนชีวิตของคุณให้ วุ่นวาย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกร บางท่านอาจจะมีเหตุการณ์ในชีวิตที่ต้องมีบุคคลนะที่ อธิบายอย่างนี้ว่าพี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรจะเป็นคนที่เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น ทำให้ชีวิตของผู้อื่นนิ่ง แล้วก็ เป็นคนเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ เป็นผู้ที่ มีศักยภาพในการได้มาซึ่งทรัพยากร เป็นผู้ที่ อยู่ในที่แห่งใดเป็นกำไรของที่แห่งนั้น หรือว่า ถ้าหากว่าผู้ใดอยู่ใกล้ ไม่มีใครเสียประโยชน์ให้คุณ แต่เป็นคุณนั่นแหละที่เป็นผู้ที่ ให้ประโยชน์แก่เขาเหล่านั้น อะไรอะไรที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะแปลได้ว่า ถ้าหากคุณ เคยยืมวิบากมา ให้ตัวเองฝึกเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น ให้ตัวเองนั้นน่ะต้องคอยแบบอุดรูรั่วให้กับชีวิตของผู้อื่นอะไรแบบนั้นนะคะ ผู้ที่เคย มีอิทธิพล ในด้านนั้นเรียกว่าแบบ เคยทำให้คุณต้อง รู้สึกว่าตัวเองจะต้อง ให้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องให้ตามคำเรียกร้องนะคะ ต้องช่วยเหลือเหมือนกับมีชีวิตอยู่อย่างที่ผู้อื่นจะมองว่ามีคุณค่า จะถูกผู้อื่นยอมรับ ถ้าหากเรียกร้องเอาถ้าผู้อื่นเรียกร้องเอาอะไรจากคุณ ได้ นั่นคือคุณมีคุณค่า แล้วผู้อื่นก็ลืมมองว่า ให้อะไรคุณบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้มอง แต่จะมองว่าคุณนั่นแหละ ควรจะทำอย่างนั้น ควรจะทำอย่างนี้ นั่นลักษณะอย่างนั้นจะหายไปจากชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งอาจจะแปลว่า <laughs> ซึ่งอาจจะแปลว่าเรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องญาติพี่น้องนะคะ เรื่องแบบ เพื่อนฝูงบางคน สังคมบางสังคมที่คุณอยู่นะคะ เหมือนคุณจะ เหมือนคุณจะ ชำระวิบากสำเร็จแล้วอะนะคะ สิ้นสุดเส้นทาง ที่ผู้ใดก็ตามที่ ผู้ใดก็ตาม ที่เคยแบบเป็น ผู้ที่ ใช้แบบ ที่เคยเอฟอธิบายยังไงจะอธิบายยังไงดีเนาะบางทีมันก็เป็นเรื่องยากเนาะพี่ๆเพื่อนๆคะบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นแบบ พี่น้องอะไรแบบนี้นะคะเอฟก็อธิบายแต่บางทีก็อาจจะใกล้กว่านั้นด้วยซ้ำนะคะเอฟก็จะอธิบายได้ประมาณนี้นะคะว่าได้ประมาณนี้ว่าคุณนั้น คือผู้ที่ จะมีแบบวิถีชีวิต ที่ไม่จำเป็นอีกแล้วหรือว่าที่จะไม่อยู่ในจุด ของคนที่ต้อง ถูกแบบบั่นทอนความรู้สึกตรงนั้นอีกแล้วน่ะ นะคะ บางทีพี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรบางท่านนะคะจะรู้สึกว่าถ้าตัวเองจะแบบสุขสบายผู้อื่นก็ควรจะได้ดีด้วยผู้อื่นก็ควรจะแบบ ได้สิ่งใดๆไปด้วยอะนะคะและ ก็เหมือนว่า เคยเกรงใจ เคยแบบ ทำอะไรก็ต้องทำตามที่ผู้อื่นต้องการ ก่อนอย่างนั้นนะคะ ผู้อื่นต้องการจะใช้ชีวิตแบบนั้นคุณก็ต้องทำให้ผู้อื่นได้อย่างนั้นก่อนเหมือนแต่ละคนสามารถแสดงออกมาว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างนี้ฉันจะใช้ชีวิตอย่างนั้นแต่ไม่ใช่กับชาวมังกร นะคะ ชาวมังกรน่ะเคยใช้ชีวิตมาในรูปแบบที่ว่า ต้องปลอดภัยก่อนและให้ผู้อื่นปลอดภัยพอชาวมังกรเอาหน้าที่นี้มาทำคนอื่นก็ไม่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเลยแต่ละคนใช้ชีวิตคือใช้ชีวิตแบบ ก่อให้เกิดปัญหาและให้คุณตามแก้ไขประมาณนั้นนะคะเหมือนอ้าวสบายหลังเลยฉันไม่ต้องระวัง ในการทำอะไรทั้งสิ้นฉันจะหาปัญหายังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะเพราะว่าฉันโยนหน้าที่ให้ชาวมังกรแล้วและชาวมังกรต้องเป็นคนตามแบบเช็ดตามล้างให้นะคะตามอุดตรงนั้นอุดตรงนี้ต้องคอยประคองใครจะเอาเงินชาวมังกรไปหมุนก่อนไปทำอะไรก่อนก็ได้แล้วขาดทุนมาเดี๋ยวชาวมังกรก็ ไม่กล้าทวงหรอกอะไรแบบนี้นะคะหรือสุดท้ายแล้วชาวมังกรก็ต้องหาเงินมาโปะให้มาอุดตรงนั้นมาอะไรแบบนี้นะคะและนั่นแหละเหมือนกับว่า แต่ละคนจะสะเทือนใจอย่างยิ่งว่า อ้าวตัวเอง ไม่มีอิทธิพลนั้นต่อชาวมังกรแล้วเหรอตัวเองจะแสดงออก แบบดราม่าขนาดไหนอะแสดงออกดราม่าขนาดไหนเพื่อดึงอะเพื่อดึงกลับมาอยู่ลู่เดิมอะให้เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเหมือนเดิมอะอ้าวก็ไม่แล้วเหรอไม่มีอิทธิพลแล้วเหรอไม่มีผลต่อความรู้สึกแล้วเหรอ นั่นแหละเนี่ยอาการนี้จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคือคุณแบบเหมือนหันหลังให้ ชะตานั้นแล้วของตัวเองแล้วอะนะคะถ้าหากเป็นเรื่องของ ถ้าใครเจอแบบ คนที่บางทีพี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรบางท่านเจอคุณพ่อคุณแม่เลยเนาะที่เป็นอย่างนี้นะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะบางท่านน่ะไม่ได้ลำบากใจขนาดแบบว่าเป็นเรื่องของพ่อแม่นะคะก็น่ะยังถือว่าโชคดีนะคะแต่บางท่านน่ะเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เลยแหละคุณน่ะไม่ใช่ว่าจะตัดรอนไม่เกื้อกูลไม่เป็นที่พึ่งให้นะคะคุณแค่ไม่ให้เงินลงทุนคุณแค่ไม่ให้เงินตามใจ คุณแค่ให้จำกัดในแบบที่ให้ท่านแบบเลี้ยงดูตัวเองหล่อเลี้ยงตัวเองอะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่ให้เอาเงินไปให้คนอื่นไม่ให้เอาทรัพย์ไปพยุงพี่น้องผู้อื่นไม่ให้แล้วนะในการจะมามีส่วนในการ ตัดสินใจอะไรๆในเงินของคุณในธุรกิจของคุณไม่ให้เอาเงินของคุณไปแบกญาติคนอื่นเพื่อหน้าตาทางสังคมนะคะไม่เอาภาระ ที่ผู้อื่นร้องขอมาโยนให้ชาวมังกร เพื่อที่ว่าอ้าวตัวเองจะได้โม้โอ้อวดกับเพื่อนรอบบ้านได้ว่าเนี่ยชาวมังกรให้ ถ้าบอกชาวมังกรให้ทำอะไรชาวมังกรก็ทำหมดเนี่ยอาการอะไรแบบนี้น่ะคุณจะไม่ทำให้นะคะเอฟไม่แน่ใจว่าเอฟอธิบายได้ แบบดีพอหรือเปล่านะคะแต่มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นอาจจะเป็นผู้อื่นก็ได้นะคะแต่เอก็พูดในแบบนี้นะคะให้ฟังว่าสมมุติว่าถ้าเป็นผู้ที่ยังไงยังไงก็ตัดไม่ได้เนาะเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างนั้นนะคะก็วิธีการก็คือจำกัดให้ใช้ ให้กินให้อยู่แบบเหตุและปัจจัยหล่อเลี้ยงตนได้สบายแต่ไม่ให้ทำตาม อัตตามานะอะไรแล้วนะคะเพราะรู้ว่าความรู้แต่ละคนเป็นยังไงอะ <laughs> ความรู้แต่ละคนก็คืออะไร ความรู้แต่ละคนเนาะพูดยากอะเหมือนกับว่าภูมิปัญญาของแต่ละคนอยู่ระดับแบบไหนอะไรแบบนี้รู้แล้วว่าอ๋อถ้าหากว่าแต่ละคนอยู่ใน อย่างนี้เท่านี้ถ้ามีทรัพย์อยู่ในมือก็จะเอาไปทำสูญหายแบบนั้นนะคะคือใครรู้จักเก็บเท่าไหร่ให้เท่านี้ เดี๋ยวค่อยให้อีกถ้าใช้ ก็ใช้เท่านี้ฝึกให้ผู้อื่นไม่ประมาทว่า อ้าว ต้องเรียนรู้ที่จะสงวนตัว ต้องแต่ละคนต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เวลาใครชักชวนให้ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ เวลาใครชักชวนให้เข้าสังคมแต่ละคนจะได้ฝึกเรียนรู้นะคะ ที่จะกำหนดขอบเขต เพราะว่ามีทรัพย์จำกัดนะ ก็ต้องเหมือนให้เงิน ลูกน้อยไปโรงเรียนว่า1อาทิตย์เนี่ยให้20 บาทบริหารให้ได้นะ <laughs> สมัยก่อนนะคะ บริหารให้ได้นะเนี่ย พอแบบได้ข้อจำกัดก็เติบโตขึ้นก็มีวินัยขึ้นนะ นั่นแหละอาการเหมือนกับชาวมังกรมาเป็นผู้ปกครองของผู้ปกครองอีกที หรืออาจจะเป็นผู้อื่นก็ได้นะคะ แต่ผู้อื่นน่ะ ชาวมังกรอาจจะไม่ได้พิรี้พิไรอนุโลมให้ขนาดนี้หรอก ตัดเป็นตัดบางที นะคะ ถ้าหากเป็นญาติพี่น้องบางทีก็แบบตัดเป็นตัดนะคะ หรือเป็นผู้อื่นก็ไม่ได้จะต้องคอยอนุโลมขนาดนี้ก็ได้เนาะนะคะ เรามาดูไพ่ออราเคิลต่อนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกร ใน ช่วง 3 เดือนแรก ไตรมาสแรกของปี 2569 ความรัก Love Deep Affection and Caring ความรักความเสน่หาและความห่วงใย คุณจะสมหวังในความรักที่เป็นความแสนเสน่หา และแน่นอนคุณทั้งคู่นั้นเป็นความรักที่ สนใจอารมณ์ของกันและกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพื่อที่จะแบบ เป็นความรักหวือหวาแบบ ทดสอบใจ วิ่งวุ่นหาเรื่อง ไม่ใช่ความรักแบบเจ้าแง่แสนงอนเพื่อความตื่นเต้นทางอารมณ์ปั่นหัวความรู้สึกไม่ใช่เลย แต่เป็นความรักที่จริงๆแล้วเสน่หานะคะ deep affection น่ะเสน่หาแบบลึกตราตรึงใจเลยแหละ ความรักระดับต่างคนต่างพร่ำเพรื่อพรรณนารักใคร่กัน แต่เป็นความรักที่อบอุ่นมาก เป็นความรักที่ทำให้ใจสงบนิ่งร่มเย็นนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินมรดก มีเกณฑ์ได้สมบัติเพิ่มพูน มีเกณฑ์เข้าสู่ช่วงที่โชคชะตาจะได้สะสมทรัพย์สะสมมรดกของตนจะรวยขึ้นฐานะเปลี่ยนจริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ Great Happiness ความสุขที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาสู่ชีวิต ชาวมังกรหลายๆท่านก็เรียนรู้เรื่องนี้ พอเรียนรู้เรื่องนี้จากผู้อื่น พอตัวเองตั้งตนอยู่ใน ช่วงปกครองชีวิตของตัวเองเนี่ย ก้าวสู่ช่วงปกครองชีวิตของตัวเองเนี่ย อาการที่เคยเรียนรู้จากการที่ผู้อื่นเป็นน่ะ จะไม่เกิดเป็นปัญหาในชีวิตเลย เพราะผู้อื่นน่ะแสดงให้เห็นอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะ พอแบบลงเอยในความรักก็มีความสุขอย่างยิ่งใหญ่ มีทรัพย์มรดกถาวร อุ๊ยรวยรวย Money will be coming to you เงินจะกองลงมาในชีวิตของคุณ คุณจะรวยแบบมีอยู่บนกองเงินกองทองอ๋อขออภัยค่ะ พอตื่นเต้น คุณจะรวยและมีชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง แล้วคุณจะเป็นคนที่รวยในแบบที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นก็ได้ เงินทำงานให้คุณตลอดชีวิต เงินออกลูกออกหลานให้คุณตลอดชีวิต เงินไหลมาเทมาเงินต่อเงินธุรกิจแบบไหลนะคะ เติบโตเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตเนี่ยราชาถือเหรียญ10เหรียญ4ไม้เท้านะคะ และเป็นผู้ที่ ใช้เงิน เป็นนายของเงินไม่ใช่ให้เงินแบบ control ด้วยเพราะว่าเนี่ยแสงสว่างแห่งปัญญาญาณมานะคะ ความสำเร็จมาค่ะนะคะ พลังงานของความสำเร็จทุกๆความพยายามไม่มีเหนื่อยฟรี จะได้รับความสำเร็จทุกครั้ง เหตุการณ์ตื่นเต้นเร่าร้อน อันนี้ใน3เดือนนี้จะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นเร่าร้อน น่าจะแปลว่าความรักแบบร้อนแรงเสน่หากำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมังกร ถ้าใครห่างหายจากสายสัมพันธ์ ถ้าใครโสดมานานขึ้นคานมานาน กำลังจะ <laughs> เสียงน้ำเสียง กำลังจะเข้าสู่ช่วงความรักเร่าร้อน อ้าวก็โปรโมชั่นต่อให้คุณทั้งคู่เป็นคนที่แบบใจสงบสงบร่มเย็นนิ่งๆ เป็นผู้ใหญ่แค่ไหน แต่ช่วงที่แบบ ใกล้ชิดมันก็ต้องมีนะคะมันก็ต้องมีแบบความเสน่หาเร่าร้อนต่อกัน หรือบางท่านก็อาจจะแบบความสัมพันธ์ ถ้าใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะได้ไปเที่ยวร่วมกัน แล้วได้บรรยากาศที่แบบตื่นเต้นร่วมกัน ตื่นตาตื่นใจอาจจะได้เที่ยว อาจจะได้พบเจอประสบการณ์ดีๆร่วมกัน หรือจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในด้านต่างๆ ร่วมกัน และเป็นช่วงที่แบบซาบซึ้งตื่นเต้นนะคะ จะได้ข่าวดีในเรื่องงาน จะได้ข่าวดีจะมีชื่อเสียงมากขึ้น เฉลียวฉลาดแบบที่ใครก็ เอาเปรียบคุณไม่ได้นะคะ รู้ทันคนอื่น มีเซนส์แรง รู้ทันคนอื่น รู้ทันด้านมืด ด้านสว่าง รู้ทันตื้นลึกหนาบางในใจผู้อื่นนะคะ อ่านคนออก เฉลียวฉลาดใครก็เอาเปรียบคุณไม่ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรัก ถูกตอบสนองในเรื่องของความรักนะคะ คนที่คุณรักก็รักคุณสมหวังในความรักนะคะ และ บางท่านสมัครงานก็จะได้ ข่าวดี บางท่านอาจจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ขั้นพิเศษ ได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ ข่าวดีจะมานะคะ แล้วก็เฉลียวฉลาดมากในการเชิงธุรกิจนะคะ หรือในการเจรจา ในการประสานงานวาจาจะเรียกทรัพย์ หรือถ้าต้องต่อรองอะไรกับใครล็อบบี้อะไรแบบอยู่ในหมู่กลุ่มของผู้ที่จะต้องเจรจาชิงดีชิงเด่นอะไรไม่เสียประโยชน์อย่างแน่นอน เป็นผู้ที่จะคุมเกมอยู่ทุกสถานการณ์ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกร ดีงามสยามประเทศนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใส เบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สายัณห์สวัสดิ์ค่ะ